Toyota Camry 2.0G ปี 2017 คันนี้เครื่องเบนซิน ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง ปี 2569 ปีหน้าใช้กันได้ยาวๆเลย ใครสนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ รถสวยแบบนี้นะคะ ใครได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน มีใครหา Toyota Camry เลขไมล์ 70,000 โลบ้างไหมคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย Toyota Camry 2.0G ปี 2017 คันนี้เครื่องเบนซิน เลขไมล์วิ่งไปเพียง 73,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดตามเบอร์ด้านล่างนะคะ หรือง่ายๆสแกน QR Code สอบถามรายละเอียดได้เลย ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ เดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ จะเป็นโฉมของปี 2017 ค่ะ ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้พร้อมเลยนะคะ ด้านข้างล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะคะ เป็นตัว Minor Change นะคะ ด้านข้างล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางนะคะ ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้น ต้องบอกเลยคันนี้ได้รถสวยนะคะ ได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะด้านข้างนะคะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ ฟิล์มกรองแสงติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ กันทรงกันสาดติดมาให้แล้วนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะ ตัวนี้นะคะท้ายก็จะมีคิ้วโครเมียมด้านหลังมาให้แบบนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง D4S นะจ๊ะ มีโลโก้ 2.0G บอกชัดเจนค่ะ เซ็นเซอร์หลังติดตั้งมาให้พร้อม เดี๋ยวเปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ รถสวยเลยคันนี้ต้องบอกว่าว้าวมากๆนะคะ รถสวยเลย มีถาดรองด้านในนะคะ แล้วก็ สามารถเก็บสัมภาระได้สบายๆเลย ด้านล่างนะคะยางอะไหล่แม่แรง อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ อยู่ครบเลย รถสวยสภาพดีนะคะคันนี้ ปิดฝาท้ายแล้วไปดูภายในนะคะ ภายในต้องบอกเลยว่าภายใน สวยมากนะคะ ภายในสวยเลยนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ เป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะคะสำหรับ Toyota Camry ตัวนี้จะมีเซต memory นะคะ 2 จุด จดจำการนั่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยเป็นปุ่มสตาร์ทก่อน มี blind spot มี parking sensor นะคะ แล้วก็เนี่ยปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ แล้วก็รถปี 2017 ค่ะ เลขไมล์วิ่งไป 73,000 กิโลนะคะ ตัวนี้แล้วก็พวกจอวิทยุเนี่ยเป็นเดิมติดรถมาแบบนี้เลย แล้วก็นี่ทางด้านคอนโซล นะคะ คอนโซลสวยๆแบบนี้นะคะ มีแอร์แบ็กมีตกแต่งภายในลายไม้แบบนี้ ภาษี ปี 2569 ปีหน้าใช้กันได้ยาวๆเลยเนี่ยเอกสารอะไรอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันโดยตรงได้เลยมาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่านะคะพรมกระดุมนะคะมีปูมาให้รอบคันนะจะสังเกตเห็นง่ายๆเนี่ยเขาจะปูทั้งคันเลยนะคะไม่มีรอยภายในนะคะไม่มีรอยขีดรอยเขียนนะแล้วก็สภาพเบาะนะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะคู่หน้าเลย เดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าเลยนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะสภาพเบาะไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงาเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะหรือสีเบจนะ ตัวนี้ฝั่งคนขับก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน มีที่เก็บของ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะมี wireless charge มีที่วางแก้ว แล้วก็ตัวนี้นะคะมี power outlet นะคะเสียบใส่ AUX USB อยู่ตรงนี้เลย ม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเกียร์ตัวใหม่แล้วนะคะเป็นเกียร์ถุงแบบนี้ เป็นเกียร์ถุงแบบนี้ ด้านบนเพดานกันบ้าง ที่บังแดดมีกระจกมาให้มีไฟมาให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ดูสภาพสิคันนี้ต้องบอกเลยว่าให้เต็ม10คะแนนเลยนะคะสำหรับความสะอาดภายในนะคะกลิ่นนี้หอมเลยนะคะตอนนี้นั่งอยู่ในรถกลิ่นรถหอมมากแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำนะเพดานไม่มีรอยขีดเขียนรอยดำรถสวยด้านหลังค่ะมาดูด้านหลังกันดีกว่าสภาพด้านหลังเบาะสวยงามมากนะคะเบาะสวยเลยไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงา นะคะแล้วก็เบาะกลางมีที่วางแก้วมาให้หยิบของได้จากทางด้านในตัวรถเลย แอร์หลังมีมาให้พร้อมแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะตอนนี้ ด้านบนมีไฟมาให้แบบนี้ พรมนี่ปูแบบว่าตลอดทั้งคันทั่วคันรอบทิศทางเลยนะคะ รถสวยมากๆคันนี้เดี๋ยวไปดูทางด้านห้องเครื่องกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงกันก่อนเลยนะรถสวยสภาพดีนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย หน้าหลังเดิมนะตัวนี้นะคะเครื่องเบนซินสำหรับคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง 73,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มาในราคาที่เราจัดโปรโมชั่นเลยในราคา 498,000 บาท สามารถซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะกรณีลูกค้าเครดิตดีต้องบอกเลยว่าคันนี้ดาวเริ่มต้น 0% ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดกรณีเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะคะเรามี warranty หลังการขายนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโล ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมานะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะหรือว่าสแกน QR code ง่ายๆสอบถามกันได้เลยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ใครสนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะรถสวยแบบนี้นะคะใครได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ